ตอนนี้นะครับผมเคลียร์สวนเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับความจริงผมอัดคลิปไว้นะ แต่ผมไปหาดีๆแล้ว เอ้า ลืมกดอัด นี่นะครับ เมื่อกี้ผมเคลียร์สวนตั้งนานอ่ะ อัดคลิปแบบพูดคนเดียวตั้งนานเลย ดูไปดู เอ้า ลืมอัดคลิป นี่นะครับทุกคน Moon Mango แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามีอะไรขายบ้าง ของแค่นี้ไม่พอหรอกแค่ advance เอง ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ advance กับ basic ก็ได้ ของผมหมดตูดแล้ว อยู่รหัสรองหมด ช่วงนี้ผมเล่นรหัสรองส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปครับ มา วาง basic เลย เอ้ยไม่ใช่ advance สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า mango แล้วก็บัวรดน้ำ ปิ้ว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  ทุกคนมาดูกันราคานี้เท่าไหร่ เมื่อกี้ผมเผลอเก็บมา เอ๊ะ ถูกจัง โคตรถูกอะทุกคน ไม่ได้บูลลี่น้องนะ อันนี้น้องถูกจริง อุ้ย Moon Mango โตโคตรไว เดี๋ยวตัดตอนเคลียร์เสร็จเลยดีกว่า จึ๊บ อ่ะ มาละ เคลียร์ของเสร็จละ พวก Moon Mango มันยังเหลืออยู่อีกเหรอ อ่ะ ลบไป เดี๋ยวของพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ craft นี้ก่อน อันนี้เลย อันนี้นะครับ ยี่สิบห้านาที เอาทุกคนมาดูมาดูมาดู craft ง่ายมากเลยอะได้ตั้งสามอัน แล้วก็ใช้แค่ common ใส่ไป คนผมอยากรู้อ่ะ อันนี้ อันนี้มันดีอะไรอ่ะ ผมมีอยู่สองตัว เดี๋ยวให้ดู เนี่ยทุกคนผมมีอยู่สองตัว มันดียังไงหรอ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา เดี๋ยววันนี้นะครับ ตอนเย็นนะ ผมจะมาอันนี้นะครับ จะมาอัดคลิปโชว์นะ ส่วนใหญ่ผมชอบลงคลิปแบบเป็นคลิปสั้นนะ ก็เดี๋ยว เก็บเลยแป๊บนึง เก็บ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  ลบไปเลย ลบไปเลย ก็จะเหลือไว้ไม่เยอะนะครับ ไอ้พวกมะเขือเทศที่ผมเหลือไว้เนี่ย เอาไว้ทำอีเวนต์เนาะ ก็เดี๋ยวมาขายทั้งตัวกัน คลิปนี้นะครับจะยาวหน่อยนะ คลิปนี้นะครับผมลง อุ้ย สี่ร้อยล้าน เยอะจังวะ บาบาบา ก็ทำอะไรไปเรื่อยนะครับผมตอนนี้ ใครอยากให้ผมขุดต้น sunflower ไอ้ต้นนี้นะครับ เอ่อ ขอสัก ขอสัก อืม คนดู ขอให้สักคนดูสัก อืม เท่าไหร่ดีอะทุกคน เอ่อ สัก ห้าพันคนดูไป ถ้าถึงนะครับ คลิปนี้นะ คลิปเดียว แล้วไลค์ประมาณ สามสิบ ไม่ใช่ สามสิบดิ สามร้อย ผมลบแน่ ถึงผมขอเยอะไปหน่อย เพราะว่าผมเสียดาย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย